จังหวัดกระบี่ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ จัดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีใหม่ ด้วยมิติประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตจังหวัดกระบี่ ภายใต้ชื่องาน ย้อนวันวานและอัศจรรย์เมืองกระบี่ ระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะ ลานประติมากรรม ปูดำ ริมเขื่อน หน้าเมืองกระบี่ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เด็ก เยาวชน และประชาชนชาวกระบี่ ได้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของจังหวัดกระบี่ เกิดจิตสำนึกรักชาติ รักถิ่น และเสริมสร้างความภาคภูมิใจ ในความเป็นชาวกระบี่ และความเป็นคนไทย ส่งเสริมการนำทุนทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม รวมถึงทุนทางธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดกระบี่ มาสร้างเสริมรายได้ให้แก่ชุมชน สนับสนุนให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดกระบี่ โดยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ในรูปแบบย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองกระบี่ และวิถีชีวิต เป็นทางเลือกใหม่ในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าสู่จังหวัดกระบี่ สู่การเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวให้แก่จังหวัด และการท่องเที่ยวภาพรวมของประเทศ
รูปแบบการนำเสนอของเราจะเป็นในรูปแบบของ musical นั่นคือการร้องเพลง คือเหมือนฟังเพลงไปด้วย แล้วก็ได้ดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ เรื่องราววัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่ไปด้วย
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็คิดว่าคนกระบี่น่าจะอยากเห็นว่าเมื่อเนื้อเรื่องของจังหวัดกระบี่อ่ะมันจะเป็นยังไงเวลาที่ไปอยู่ในละครเพลง
กิจกรรมในงาน ย้อนวันวานและอัศจรรย์เมืองกระบี่ ประกอบด้วย การแสดงละครเวทีในรูปแบบละครเพลง กระบี่ Fantasy The Musical คืนอัศจรรย์ พิพิธภัณฑ์แห่งวันวาน เป็นการเล่าเรื่องราว ย้อนรอยประวัติศาสตร์ ความเป็นมาของจังหวัดกระบี่ และยังเป็นการแสดงละครเพลงครั้งแรกที่จังหวัดกระบี่ ที่มีผู้กำกับการแสดง ผู้เขียนบทละคร นักแสดงนำ และนักแสดงสมทบจากเด็กและเยาวชนเป็นคนกระบี่ทั้งหมดกว่า 160 ชีวิต การแสดงศิลปะวัฒนธรรม โดยเด็กและเยาวชน จากสถานศึกษาในจังหวัดกระบี่ และการแสดงดนตรีร่วมสมัย นิทรรศการวิถีชีวิตท้องถิ่น และอัตลักษณ์ที่โดดเด่นประจำอำเภอในจังหวัดกระบี่ ทั้ง 8 อำเภอ การสาธิต และจำหน่ายอาหารพื้นถิ่น การสาธิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ สินค้าภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จากสภาวัฒนธรรมอำเภอ 8 อำเภอ และจากเครือข่ายภูมิปัญญา ด้านศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่ การออกบูธอาหาร จากสมาคมร้านอาหารจังหวัดกระบี่ การออกบูธอาหารพื้นถิ่น จากชุมชนของเทศบาลเมืองกระบี่ การออกร้านขายอาหารของชมรมฟู้ดทรัคจังหวัดกระบี่ รวมทั้งสิ้นกว่า 70 บูธ จังหวัดกระบี่ มีทั้งประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม มีเอกลักษณ์ที่ทำให้กระบี่แตกต่าง และโดดเด่นในสายตานักท่องเที่ยวทั่วโลก การจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งไม่เพียงช่วยอนุรักษ์ และสืบสานรากเหง้าทางวัฒนธรรม แต่ยังช่วยเปิดประสบการณ์ใหม่ให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชน รวมถึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนกระบี่ และถือเป็นโอกาสสำคัญ ที่จะนำทุนทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และวิถีชีวิตของชาวกระบี่ มาต่อยอดให้เกิดพลัง ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าจังหวัดกระบี่ มีความพร้อมเพื่อรองรับการท่องเที่ยว ในมิติประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เป็นพื้นที่เป้าหมายในลำดับต้นๆของประเทศในการมาเยือนของนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและต่างชาติ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกระบี่ ได้ขับเคลื่อนจังหวัดกระบี่ โดยส่งเสริมให้วัฒนธรรมสร้างเศรษฐกิจฐานรากนำมาซึ่งการสร้างงาน สร้างรายได้แก่ประชาชน ชุมชน จังหวัด และประเทศโดยรวม